เจอกับมือหมากมอต้น <laughs> ส่วนผมเป็นตัวตึงมอปลายในแอปใหม่นะหมากรุกขั้นเทพ เขาเดินตามล็อกมาเลยเนี่ย โอ้โห นี่มัน ยังไงครับเนี่ย <laughs> เดินตามสูตรเป๊ะๆเลยนะ คุณ ปาร์กิ้งนะ มือหมากมอต้น ณ วันที่อัดเนี่ยผมยังเป็นอันดับหนึ่งของแอปนี้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้มันเป็นวันที่แบบเขา beta tester นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเป็นหมากฝ่ายสีแดงผมไม่น่าขึ้นสามเบี้ยอย่างเงี้ยไม่น่าขึ้นเบี้ยสูงเลย โอ้โห นี่สับเละเลยเว้ย ต้องดูวิธีการแก้ก่อนนะ เขาสับหมากผมเละเลย เอ๊ะน่าจะเดินเรือนะ ผมว่าผมน่าจะเดินเรือ อ๋อเขาแก้แบบนี้ ถ้าเขาแก้แบบนี้เนี่ย ผมเดินเรือก่อนดีกว่า ผมดูแล้วมีมีเปอร์เซ็นต์สูง มีชานสูงว่าน่าจะเล่นได้ เดินเรือก่อน ค่อยว่ากันใหม่ เออขอดูเขาก่อนนะ อ๋อเขาเดินเรือมานะ ผมว่าผมน่าจะเดินเป็นไอ้นี่เลยว่ะ โคน โคนอะไรดีเนี่ย ปึ๊บ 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 กิน อืม มัน มันตอบยากนะว่าเราจะเดินเป็นรูปทรงไหนดีอะ เดินเป็นโคนผูกแต่เซนส์ผมไม่อยากเดินโคนผูกเลยนะ ผมสารภาพตามตรง อันนี้ก็ต้องเดินโคนผูกม้านะ ก็ต้องเดินเดินกันไปก่อนนะ ต้องดูลายฝ่ายตรงข้ามเขาเดินกัน เหมือนเขาจะรู้ว่าการแก้เบี้ยสูง แค่เอาเม็ดมาต่อแล้วทุกอย่างจะจบ คือจริงๆมันไม่ใช่นะ การแก้เบี้ยสูง เอาเม็ดมาต่อ ทุกอย่างมันยังไม่จบนะ มันยังมีภาคต่ออยู่นะฮะ ตึงแฮะเกมนี้ ดูท่าแล้วไม่น่าจะจบง่ายๆ ดูเขาเป็นมวยเนี่ย ดูมีทรงทรงเสืออยู่ จริงนะเนี่ย นี่ก็คือเซนส์เซนส์การเดินของผมมันบอกนะ ว่าว่าคนพวกนี้น่ากลัวนะครับ มัน มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ว่าเป็นทรงเสือ ดูวิธีการแก้เขาแล้วมัน ไม่ค่อยธรรมดาอะไรนะ จริงพูดจริงนะเนี่ย จากประสบการณ์การเดินนะ แก้เหมือนพวกเซียนอะ นี่ผมเปิดแอปมานี่ก็เจอเซียนเลยเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้เราก็จะแก้ด้วยวิธีที่คล้ายๆกับหนังสือคล้ายๆกับตำราเหมือนกันนะ คล้ายๆกันอยู่ หวังว่าวิธีการเดินที่ผมแบบใส่ไปน่าจะเพียงพอนะครับต่อการเข้าโจมตีด้วย ผมรู้เลยเขาจะทำอะไรเขาจะฉากขุนหลบแล้ว ผมต่อก่อนดีไหมลองต่อก่อนดีกว่าเผื่อเขากินนะ ถ้าเขากินเราจะได้เบี้ยคู่นะ ตรงนี้นะ ถ้าเขากินมานะ เกมตึงจบยากไว้ เราก็เดินตาม best move ตลอดนะผมว่า ผมว่าเราเดิน best move ตลอด ต่างฝ่ายต่างตึงใส่กัน <laughs> อ่าหลบนะ ก็แง่นะจำเป็นต้องหลบนะฮะ ไม่หลบนี่ก็น่าจะอยู่ยาก เรายกม้าได้ไหมอ่ะ ถ้าเรายกม้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าเรายกม้า เขากินได้ไหมกินเสร็จเราเปิดลุก เขากินไม่ได้นะ กินไม่ได้ไง เขาจะทิ่มเบี้ยใส่โคน เราม้าตัด เรากินหงาย แต้มหมากดูวุ่นวายนะ เราเปิดตัวนี้ก่อน คิดว่าไม่น่าพลาดนะ จากประสบการณ์การเดินของผม คิดว่าไม่น่าพลาด ขอดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเดินอะไรนะ โอ้ย แอปนี้ไม่มีแชทด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น beta test อยู่ ไม่มีแชทให้พิมพ์พูดคุยกัน ไม่มีแชทให้ให้บ่นใส่กันด้วยนะ มันก็แอบเหงานิดนึงนะนี่ผมสารภาพตามตรงแอบเหงา อยากให้มันมีแชทอยู่เหมือนกันนะ กินก่อนแล้วกันนะ คิดว่าตาเดินต่อไปที่หน้าเดินนะครับ น่าจะเป็นเอาม้าตัดโคน ถ้าเข้าเรือกินเราแทงเบี้ย ไม่ได้ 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 แทงเบี้ยไปเลย เขาเบี้ยกินเราโคนกินเขาปักโคนลงมาโอ้กดมาเจอใครวะเนี่ย ขอบ่นที ตึงจังวะ ตึงเกิน เอาเอาม้ากินโคน เข้าเรือกินเราเดินโคนขึ้นไป ตามเซนส์น่ะต้องทิมแล้วนะ จริงๆ อันนี้พูดพูดเรื่องจริงนี่คือ fact ตามเซนส์ต้องทิมละ อืม อยากทิมแต่ยังเหมือนยังมันมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่นะยังยังทิมไม่ค่อยได้อะไร ถ้าเราทิมเข้าไป ถ้าเขาปักโคนลงมาเราจะทำยังไง ผมกลัว เขาเห็นตา best move เนี่ยแหละ กลัวจริงๆนะเนี่ย เห็นตา best move เนี่ยจะทำให้ชีวิตเรามันมันยืนยากไง กลัวเห็นตา best move อ่ะ ผมว่าเขาเห็นว่ะ เอาโคนกินปัดก็ไม่ คือต้องรอเขาแทงเบี้ยตรงนี้มาก่อน ถึงจะเอาม้ากินโคนเขา ต้องเดินอะไรล่อทีหนึ่งก่อน ล่อด้วยตัวนี้เลย ผมมีสองไอเดียนะครับ ก็คือถอยโคนลงมา ชาร์จอีกตัวหนึ่งเลย กับสองเนี่ยแทงเบี้ยก๊อกแก๊กไปก่อน ผมกะรอว่าเขาอาจจะแทงเบี้ยตัวนี้ลงมา หรืออาจจะแทงตัวนี้ลงมาก็ได้อะไรเงี้ยผมผมกะรอแบบนี้ไง อันนี้คือเราสารภาพตามตรงนะ คือแบบเราเดินไปแบบไม่ได้ไม่คิดไม่ได้คิดอะไรมากนะ คือแบบ เราก็เดินเดินไปก่อนนะเผื่อฝ่ายตรงข้ามเขาพลาด แต่ประเด็นคือเขาไม่พลาดเลยเวรกรรม ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยตาเมื่อกี้โธ่ เสียวว่าปักโคนว่ะ อืม มันเดินอะไรได้บ้างวะ กินปัด กินปัดตานี้ ถ้าเราจะเล่นแบบเหนือเหนือเราก็ต้องน่าจะต้องแทงเบี้ยนะ ถ้าเล่นแบบเหนือเหนือเลย เดี๋ยวนะกิน เขาเรือกินเราควรประทับ ถอยม้าก็ไม่ได้ ถอยม้าเขาจะตีเบี้ยขึ้นมานะ โอ้โหเดินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมเดินยากอย่างนี้มาหมากรุก จริงนะเนี่ย ลองหลบเรือก็แก๊กไหม หลบเรือก็แก๊กแล้วกันนะ นี่ผมพยายามเดินแบบก๊อกแก๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กที่สุดแล้วนะ เหตุผลของการเดินคือกะว่าเราจะเอาม้าตัด ตัดตัวนี้ ให้เขาเอาม้าหรือเรือกินก็ได้ แล้วเราจะแทงเบี้ยขึ้นไปทะลุขึ้นไปด้านบนนะ อันนี้คือเหตุผลที่ที่เรากำลังทำอยู่ สงสัยถ้าจะเซียนจริงๆว่ะคนเนี้ย ดูแล้วดูแล้วแบบอ่านตำรามาแน่นปึกมาก มีมีความเป็นเป็นตำราสูงนะ มีความเป็นตำราสูงอยู่ ถ้าเดินตัวนี้เราเอาม้าตัด เขาเอาม้ากิน เราเอาโคนขึ้นไปประทับ แล้วไปกินเบี้ย โอเคเป็นไปได้นะ ตัวเนี้ย ดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงที่น่าจะเดินถูกต้องนะครับ ไม่ได้ถูกต้มนะ เขาเรือกิน โหเดินตาม best move ตลอดเลยวะ ไอ้หมอนี่มันเป็นใครวะ <laughs> ไอ้หมอนี่มันเป็นใครเนี่ยมันมันเดินเก่งแท้วะ ชักหัวร้อนแล้วเนี่ย ถ้าเดินโคนมาโคนผมตายไหมเนี่ย มาไม่รู้ละ หัวเริ่มร้อนแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย เช็คอีก อะ เช็คเรือปิดไว้เฮ้ย มา มาพี่เอาไงมา ตามสบายเลย จริงๆผมว่าเขาไม่น่าจะเช็คตัวนี้นะ เขาน่าจะแบบเดินเรือมาผูกเบี้ยนะ ผมว่าเดินเรือผูกเบี้ยน่าจะตา best move นะ เช็ค เช็คตัวนี้ไม่น่า ไม่น่าใช่นะ เพราะตรงกลางมันเป็นสองแลกสามเอ้ย มันเป็นสองกักสามนะ เบี้ยตรงกลางผมเป็นเบี้ยสองตัวใช่ไหม ที่กันสามตัวอยู่ มันเป็นสองแลกสามอยู่ไอ้นี่ผมว่าไม่รู้อ่ะ กินก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย กินก่อนได้เปรียบว่ะ <laughs> ตาเนี้ย กินก่อนได้เปรียบจริงๆอะไม่รู้แล้วแหละ ถ้าเกมมันจะตึงขนาดนี้ผมต้องมีหลักประกันบางอย่างเพื่อให้ผมอยู่รอดปลอดภัยแล้ว อันนี้เขากินแล้วนะ เขาเริ่มเปิดฉากโจมตีแล้ว เอาเรือมากดอีกหนึ่งลำแน่นอน ขอดูแล้วจากประสบการณ์การเดินหมากรุกกว่าสิบปี ขอเดาว่าเขาน่าจะเอาเรือมากดอย่างแน่นอน ชัวร์ ผมบอกเลยชัวร์ ถ้าไม่ใช่เนี่ย คุณนั่งรถมาจากที่ไหนก็ได้ มาหาผมที่เชียงใหม่เลย มามากินข้าวกัน <laughs> ใครจะบอกว่าเอาตีนลูบหน้าไม่ใช่นะ <laughs> ไม่เหมือนคอนเทนต์ก่อนๆนะไม่ใช่นะ ไม่เอานะ มากินข้าวกันก็พอ <laughs> เรือกดเม็ด ชัวร์ อันนี้คือชัวร์จริงๆ จากประสบการณ์การเดินหมากรุกกว่าสิบปี ถ้าไม่ใช่มากินข้าวกัน <laughs> เหมือนจะเป็นต่อนะ อารมณ์ดีแล้ว สบายแล้ว เป็นต่อเป็นแตนแล้วเว้ย เฮ้ย ตานี้ดีป่าวะ เดี๋ยวนะ ก็เดินให้ฝ่ายตรงข้ามเขา เขาแบบโจมตีอยู่เรื่อยนะผมเนี่ย จริงนะเนี่ย เดินหาเรื่องเหมือนกันนะ เอาจริงๆผมเดินหาเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าเขาระเบิดเบี้ยตรงกลางมาทำไง อ๋อ เม็ดมาล้อม เอาเม็ดมาล้อมได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้เขามีแผนนะ เขามีแผนอยู่นะครับเนี่ย เดินเหมือนไม่มีแผน แต่จริงๆเขามีแผนอยู่นะ เขาจะตีเบี้ยเข้ามานะครับเนี่ย ผมเอาขุนไปบล็อกดีกว่าเนาะ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆเดินนะ เพราะดูแล้ว เขาตึงว่ะ บล็อก อันนี้คือบล็อกสุดสุดเต็มเต็ม steam แล้ว กินบล็อก ตึงชิป ผมว่าตรงนี้ทรงหมากเขาไม่ดีนะ การที่เขาแทงมาแลกแบบเนี้ย เพราะว่าม้าผมยืนเฉยๆ แต่ว่าเขาต้องเอาเรือมากันนะ ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ย มันกลายเป็นว่าม้าผมแลกเรือเขาอยู่ แสดงว่าเรือลำซ้ายมือ เออไม่ใช่ขวามือของผมเนี่ย มัน มันแบบฟรีสไตล์อยู่นะ ตอนนี้ทรงหมากอะถ้าเกิดว่าเป็นเกมแข่ง ตรงนี้คือได้เปรียบแล้ว คือโอเคแล้ว ที่เหลือก็คือแบบค่อยๆเดินไป ถ้าผมไม่ไม่ไม่เดินโง่จริงๆนะ อันนี้พูดตามตรง คิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงนะครับ อันนี้เขาพยายามจะวนม้านะมันลง ผมว่าเรารีบไปหงายเบี้ย พูดตามตรง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รีบไปหงายเบี้ยดีกว่า เขาจะม้ามาคล้องแล้วก็จะเอาเรือมาลุก เหนียวแท้วะ <laughs> เหนียวเขาดูเหนียวเหนียวนะเนี่ยหมากเขาดูเหนียวเหนียวมาก เรือมาลุก ม้ามาคล้อง โอ้ย กินฟรีได้ไหมถ้ากินฟรีเขาจะเอาม้ามาคล้องได้อยู่ไหมกินฟรีไปก่อนเนาะผมไม่รู้ละ อ๋อกินฟรีไปก่อนหนึ่งศพนะ หมันหมานว่านไปนะครับกินฟรีไปก่อน ค่อยว่ากันใหม่ ดีป่าวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมเขาเดินเงี้ย เดินดูมีเลสไนเนี่ยคือเขาจะทำอะไรเนี่ย กินเขาเบี้ยกินลุกเรากินลุกเขาโคนปักเข้ามา คือ what ท่านกำลังทำอะไร เราไม่กินได้ไหม <laughs> ไม่อยากกินเขาเลยแบบรู้สึกไม่ดีอะจริงนะพูดพูดตามตรงไม่อยากกินเลย ต้องเคลียร์ตาเดินดูให้ดีนะว่าโดนลุกแล้วไม่เป็นไรไม่น่าเป็นไรมั้ง ดูแล้วไม่น่าเป็นไรนะ ไม่อยากกินเลยจริงๆนะเนี่ยกินถ้ากินมาเสร็จเขาเอาโคนปักลุกมันมันเดือดร้อนอ่ะจริงเล่นยากอ่ะ ไม่น่าไหวนะ ไม่ชอบที่ฝ่ายตรงข้ามเขาแบบได้ตีผมแบบ ปุ๊กปักปุ๊กปักรับโชคอะไรเงี้ยมันมันน่าเบื่อครับ โอ้โห แอบแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเขาแบบเขาเดินแอบแรงนะเนี่ย ดูเขาตีแบบหลายดอกเลยเนี่ย ตัวหมากผมช้านะ ผมว่าต้องต้องแลกแล้วป่ะ มันถึงเวลาจริงๆอ่ะมันถึงเวลาที่ต้องต้องจากลาแล้วจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่งั้นไม่งั้นมันไม่ได้นะถึงเวลาที่ต้องจากลาแล้วยังไงเบี้ยมันก็ฟรีครับ ยังไงไปยึดตรงกลางแล้วก็เล่นกันไปดีกว่า โหดูว่า ตึงแท้วะ ตึงแท้ตึงแท้ ต้องหลบแล้วนะถึงเวลาต้องหลบแล้วนะฮะต้องไปแล้วฮะ ไม่งั้นเนี่ยบอกตามตรงว่า ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้จริงๆนะ แถวนี้มันเถื่อนนะ เฮ้แท้ฮัชช่าฮัชช่า เขามีแบบ มีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ฮัชช่าฮัชช่า ด้วยความที่ตัวหมากเราต้องเร็วนะผมว่า พลาดตรงไหนไหมไม่น่าพลาดนะไปละ ตัวหมากเราต้องเร็วนะคือตอนนี้ถ้าอธิบายตามตรงคือเขาบุกโจมตีโถมเข้ามาใช่ไหมแล้วหมากเขาแบบมันบุกมาช้าๆไงแบบเริ่มเริ่มมีการ slow life ในการเดินเล็กน้อยเนี่ยจากที่แบบเขาถอยม้าไปกินใช่ไหมแล้วเขาจะได้ ตีนู่นตีนี่อันนี้เขาเขาไม่เดินอย่างนั้นไงหมากเขาเริ่มมีการ slow แล้วเริ่มมีการแบบ เริ่มมีการหยุดหยุดการบุกบางอย่างนะ ทำให้แบบเขาเดิน เดินยากแล้ว ผมก็ต้องอาศัยจังหวะเนี่ยด้วยความที่กองกำลังผมมันอยู่ด้านข้างต้องเอามารวมทัพที่กลางกระดานไม่งั้นสู้ไม่ได้ อันนี้ก็แปลง่ายๆนะภาษานักหมากรุก นี่เขาเดินเรือนะกะว่าจะมาลุก ผมลุกก่อนแล้วกัน กินเบี้ยได้ไหมผมว่าน่าน่าต้องกินเบี้ยนะ อืมน่าต้องกินเบี้ย สวยตาเนี้ยยังไงต้องกินนะ ต้องยอมโดนเรือเขาลุกทีนึงอ่ะ ถ้าเกิดเขาเอาเบี้ยกินอันนี้ดีเลยเบี้ยเขาจะเป็นจุดอ่อนแน่นอนนะเราเดินเม็ดผูกเลยก็ว่านไปก็ สบาย เดี๋ยวเราเดินเบี้ยหงายถอยลงมาดีกว่าแล้วก็เอาเรือเข้าไปเล่นนะ อันนี้คือไอเดียที่ผมแบบบิ้วมานะ โอ้ถ้าเป็นตานี้ผมว่านะจากประสบการณ์การเดินส่วนตัวนะคิดว่าน่าต้องน่าต้องตัวเนี้ยฮะต้องต้องเดินขุนหลบนะหลบแบบผูกๆไว้ก่อนถ้าเราหลบแบบถอยลงมาเลยอันนี้มันไม่ดีหรอกเพราะว่า โอ้ตัวหมากมันอยู่ในจุดที่ไม่ไม่ค่อยผสมผสานกันเท่าไหร่มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ากลัวนะ แล้วจากประสบการณ์การเดินหมากรุกกว่าสิบปีของผมคิดว่าน่าต้อง น่าต้องถอยขุนลงมาตัวนี้นะเขาน่าจะเอาเรือลงมาลุกอีกหนึ่งทีผมเดินจรลีขุนขึ้นด้านบน ก็วัดใจกันไปครับหมากรุกแบบนี้ ลุกอีกทีผมถอยขุนลงมา ลุกอีกทีผมขึ้นด้านบนไปตรงนู้น ลุกอีกทีผมเอาเม็ดปิด ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะเป็นไปอย่างกลอุบายนะ เดี๋ยวเราขึ้นเม็ดปิดทันทีนะอันนี้คือ น่าจะถูกต้องแล้วล่ะน่าจะชัวร์นะ ดูเขาค่อนข้างคิดนะคิดนานนะ อุก อุกก็ปิด เดินม้าแกว่งลงมาเราเรือผูก อ่าทุกอย่างมันมันสวิตช์กันได้ เอาเรือผูกไม่ได้ดิ เฮ้ยเอาเรือผูกไม่ได้ว่ะทุกคน อุ้ย เดินเพลินไปหน่อยเหมือนจะ blunder นะ เหมือนจะ blunder นะเดินเพลินไปหน่อย อืมทีนี้เราต้องมานั่งคิดศอกแล้วสิ ต้องคิดศอกซะแล้ว อาจจะศอกด้วยวิธีการนี้นะบัตร บิดขุนลงมานะถ้าเกิดเขาเรือกินผมเอาเรือไปเอาขุนไปประชิดติดม้าติดเรือ ถ้าเกิดว่าเขาเอาม้ากินผมเอาเรือ มากดเขา เรือเขาขาดอยู่ easy ผมมันแก้ได้ไงวะ แก้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> แก้ได้ยังไงวะเนี่ยถามจริงโหมัน แก้ยากมากเลยนะหมากอะไรวะเนี่ย ยังอุตส่าห์แก้ได้อยู่นะ โอ้ อีกฝ่ายไม่กล้ากินนะครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ยแกไม่กล้ากินอ่ะ ตัวเต็งมอต้นไม่กล้ากินนะเนี่ย โอ้เขากล้ากินว่ะ เขาคงกะว่าเดี๋ยวนะตอนนี้เราเหลือสามเบี้ยที่เป็นสามเบี้ยแบบไหนสามเบี้ยโหเบี้ยมัน เบี้ยอ่อน <laughs> สามเบี้ยผูกโถ อาจจะเสมอก็ได้เนี่ยว่าตามตรงนะจะบีบต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย ขยับขุนเขาขยับเรือไปสุด เขาคงกะว่าถ้าผมเดินเรือมากดเขาเขาจะเดินม้ามาผูกเรือ โอ้นี่ไอเดียเขานะ เราไม่สนนะบีบต่อ บีบต่อผมผมรู้สึกว่าผมมาผมน่าจะได้บีบ ผมมีสิทธิ์ที่จะบีบ <laughs> ผมจะบีบต่อ คิดว่าเวลาคงไม่หมดง่ายๆนะ เหลือฝั่งละแปดนาทีเจ็ดนาที มันเป็นเป็นหมากรุกเกมยาวอันนี้เล่นมายี่สิบสองนาทีแล้ว คือแอปนี้มันมีข้อเสียนะ ตอนนี้เป็นเป็นตอน beta test เนาะ เห็นเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเต็มจะมีแบบหมากรุกเกมเร็วที่มันเร็วกว่านี้ให้เราเล่นกันนะ ไม่งั้นมันมันยาวเกินอ่ะ มันเล่นแล้วมันไม่หนุกอ่ะ <laughs> นี่นั่งเล่นมายี่สิบนาทีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปเกาะกินนะครับ อืมเกาะกินได้ไหม เกาะกินได้หรือเปล่า ถ้าเขาเอาม้าตัดโคนนี่จบเลยนะ ผมเอาเบี้ยกินเสร็จผมเป็นสามเบี้ยที่เป็นสามเบี้ยเทียม จบเลย จบจริงอะไรจริง เอาสิ ก็เดิน ผมก็เดินไปอย่างเงี้ย มีอะไรอ่ะ เดินขุนผูก ใช้ไอ้ตัวนี้กินได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ อืม น่าจะได้ ใช้ตัวนี้กินก็น่าจะได้นะ ถ้าเกิดเข้าม้ากินโคนเราถอยเรือลงมากิน ไม่มีอะไรในกอไผ่ น่า น่าจะเพียงพอต่อการชนะนะฮะ จากประสบการณ์ คิดว่าน่าจะใช่นะ ต้อง ต้องเคลียร์ดีๆ สรุปดีๆเนี่ย เขาเรือกินเหรอ เขาเรือกินก็ จำเป็นนะเนาะ ก็จำเป็นต้อง ต้องใช้เรือกินนะ อันนี้เขาต้องเอาม้ากินแล้วแหละ ไม่เอาม้ากินเรือผมซิ่งอะนะ ผมบอกตามตรง น่าจะแพ้นะ เกมนี้ สรุปว่า เขาเคลียร์ช็อตสุดท้ายไม่ดีนะ โดนไล่สามเบี้ยนะ เป็นสามเบี้ยเทียมตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็ end game กับฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ ช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะมีวิธีการไล่ยังไงนะ ถ้าเกิดเราเจอ หมากในสภาวะแบบนี้นะ จริงๆแล้วเหลือหมากแบบใกล้เคียงกันมาก แต่ตำแหน่งของสีขาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราสามารถที่จะใช้ขุนบีบกินทุกตัวได้ พอเราบีบกินทุกตัวเนี่ยก็จะเข้าสู่การ นับนะครับ ถือเป็นการเทสไปด้วยนะว่าแอปนี้สามารถที่จะ เล่นแบบนับได้ไหม อาจจะต้องถอยลงมานะ ต้องผูกเบี้ยก่อน ไม่งั้นเราผูกเบี้ยไม่ทันนะ อันนี้ก็จะ เสมอแบบงงๆนะ ถ้าเกิดเราผูกเบี้ยไม่ทัน แล้วเราจะหงายเบี้ยนะครับ พอเราหงายเบี้ยเสร็จเราก็จะเริ่มเข้าโจมตีแล้ว อ้าวนี่เขายอมแพ้เลย เขาไม่แบบให้ไล่ละให้ไล่เลย ยังอยากไล่ก่อนนะ อยากลองดูนะ ตอนนี้ผมก็อยู่แรงค์หนึ่งอยู่นะครับ ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะ ดูน้องบอลก่อน น้องบอลอยู่เท่าไหร่ น้องบอลอยู่อันดับห้าแล้วขึ้นมาอันดับห้านะ เดี๋ยวน้องบอลน่าจะไต่มาเรื่อยๆนะ โอเค